โอเคค่ะ วิชานี้เป็นวิชาอ่านไทยนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านที่หน้าที่เก้านะคะ หน้าที่เก้านะคะ อันดับแรกนะคะครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะ ให้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ไม่ต้องเปิดไมค์ขึ้นมานะ หนึ่ง น้องนอนเปล สอง น้ำท่วมนา สาม พี่เทน้ำทิ้ง สี่ มีเงินเท่ากัน ห้า น้ำเต็มโอ่ง หก พ่อนอนเตียง เจ็ด อาซื้อเตาไฟ แปด ตักน้ำใส่ถัง เก้า จุดธูปเทียน สิบ ลุงถางหญ้า อีกครั้งนะคะ หนึ่ง น้องนอนเปล ไม่ต้องเปิดไมค์ขึ้นมานะ สอง น้ำท่วมนา สาม พี่เทน้ำทิ้ง สี่ มีเงินเท่ากัน ห้า น้ำเต็มโอ่ง หก พ่อนอนเตียง เจ็ด อาซื้อเตาไฟ แปด ตักน้ำใส่ถัง เก้า จุดธูปเทียน สิบ ลุงถางหญ้า ทีนี้ให้ทุกคนพูดตามนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเปิดไมค์ขึ้นมานะ หนึ่ง น้องนอนเปล สอง น้ำท่วมนา สาม พี่เทน้ำทิ้ง สี่ มีเงินเท่ากัน ห้า น้ำเต็มโอ่ง หก พ่อนอนเตียง
อ่านไทยอ่านตามอาจารย์อันนี้ว่ามันอ่านไทย
เจ็ด อาซื้อเตาไฟ
โอโอเฮ็ดเฮ็ด
แปด ตักน้ำใส่ถัง
จากน้ำใส่ถัง
เก้า จุดธูปเทียน ไม่ต้องเปิดไมค์ขึ้นมานะคะ ปิดไมค์ลงไปนะ สิบ ลุงถางหญ้า อ่ะอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง น้องนอนเปล ใครไม่พูดตามนะใครยังนั่งกินขนมอยู่นะ หนึ่งน้องนอนเปล สองน้ำท่วมนา สามพี่เทน้ำทิ้ง สี่มีเงินเท่ากัน ห้าน้ำเต็มโอ่ง หก พ่อนอนเตียง เจ็ด อาซื้อเตาไฟ แปดตักน้ำใส่ถัง เก้าจุดธูปเทียน สิบลุงถางหญ้า ภูรินข้อที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ เปิดไมค์ลูก
เมื่อข้อหนึ่งน้องนอนเป
อ่าโอเคครับข้อที่สองวรวิทย์ ข้อที่สองอ่านว่าอะไรครับ
อา ห้า
อ่าน้ำท่วมนาข้อที่สามน้องเอิง
อันอันทีละคนเลย
ที่เท่าไหร่ ที่เท ที่ตักน้ำทิ้ง ที่เทนะ
ที่เท น้ำทิ้ง
ที่เท
เทน้ำทิ้ง
ข้อที่สี่อมรินทร์
อันนี้อันวันไหน มีอันวันไหนแม่ขอ
อาซื้อเตาไฟ
อันนี้เป็นการถามก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะสอบกันอี
อาซื้อเตาไฟ
อาชื่อตาไฟ
กรอบนึง มีเงินเท่ากัน ข้อที่ห้า
เจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้า
สาวิตรี
ต้นคิดปวด
ข้อที่ห้าสาวิตรีอ่านว่าอะไรคะ
น้ำเต็มโอ่ง
อ่านว่าอะไรตอบครูเนี่ยอ่านว่าอะไรครูบอก
เต็มโอ่งน้ำ
น้ำเต็มโอ่ง
น้ำเต็มโอ่ง
โอ่งเต็มโอ่ง
ข้อที่หกรัชนนท์
บอกครูอ่านไม่ออก
ครับ
ก็นอน
ครับอ่านว่าอะไรครับ
อย่าง
พ่อนอนเตียง
ฟังตั้งใจพูด
พ่อนอนเตียงต่อไปข้อที่เจ็ดอันนี้เป็นการถามก่อนนะคะ พิมพ์ชนก ข้อที่เจ็ด
อา ซื้อเตาไฟ
อ่าข้อที่แปดพิมมาดา
ตักน้ำใส่ ถัง
จุดธูปเทียน
อ่าข้อที่เก้า วลิศลา
จุดธูปเทียน
อ่าข้อที่สิบ ภูกวิน
กวี
ลุงตักน้ำ ลุงถางหญ้า
ลุงถางหญ้า
อ่าลุงถางหญ้า ข้อที่สามธัญรัตน์
ข้อที่สามคำยันเนี่ยข้อที่สามอ่านว่าอะไรเด็กข้อที่สามเนี่ย
ที่ตักน้ำใส่อ่าง
ที่เทน้ำทิ้ง
ที่เทน้ำที่
ที่เทน้ำทิ้ง
ข้อที่สี่ธนภูมิ
อ่านสนใจผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เย้
อ่านว่า
เปิดไมค์ลูก
กินเงินเท่ากัน
อ่ามีเงินเท่ากันเหลือใครยังไม่อ่านนะ
เนี่ยไม่ได้ใจอ่ะ
ภูตะวัน
มีเงินเท่ากัน
ภูตะวัน ภูตะวันข้อที่หก
ว่า อะไรอ่านว่าอะไร
เปิดไมค์ลูกภูตะวัน
พ่อนอนเตียงพ่อนอนเตียงสิพ่อนอนเตียง
ก็นอนเตียง
พ่อนอนเตียง
ฮะ
อาซื้อเตาไฟ
อ่าต่อไปข้อที่เจ็ด ตีดนัย
มึงนอนเตียง
อาซื้อเตาไฟ
อ่า
อาซื้อเตาไฟ
ธนพรอ่านหรือยังคะ
ยังค่ะ
อ่าข้อที่เก้า
สนใจคู่สนใจคู่
ข้อที่เก้า
เดี๋ยวกู
อ่านว่าอะไรคะธนพร
กูได้กูได้โอ้
จุดธูปเทียน ข้อที่สิบภัทรวดี
ลองยิง
ภัทรวดี
บ่เฮ็ดให้ฮอดสิบลูกผู้บ่เฮ็ดให้ฮอดสิบ
หนู หนูหนูอย่าหนี
อ่าข้อที่สิบกัญญาพัฒน์
แม่ไม่ได้ฟัง
ข้อที่สิบ
น้องวันดีกันเกลือ
อ่านว่า ลุงถางหญ้า
ลุงลุงทางย่า
ถางหญ้าโอเคตอนนี้เราจะเริ่มสอบกันแล้วนะคะ
สอบ
อ่ะทุกคนปิดไมค์
คุณครูขอขึ้นเข้ามาค่ะ
เดี๋ยว
ขึ้นเข้ามาค่ะ
ค่ะค่ะ
สนใจสนใจคู่
ปิดไมค์ปิดไมค์เร็ว อ่ะคนแรกคนแรกภูริน
อันนี้
ภูรินคนแรกเริ่มครับ
ข้อที่หนึ่งน้อง น้องนอนเป ข้อที่สองน น้ำท่วมนา ข้อที่สาม ข้อที่สามพี่เทน้ำทิ้ม ข้อที่สี่
มีเงินเท่ากัน
มีเงินเท่ากัน ข้อที่ห้า
น้ำเต็มโอ่ง
ข้อที่ห้าน้ำเต็มโอ่งข้อที่หกพ่อนอนเตียง ข้อที่เจ็ดอาซื้อเตาไฟ ข้อที่แปด
ตักน้ำใส่ถัง
นะ ข้อที่เก้าจุดธูปเทียน ข้อที่สิบ
ลุงถางหญ้า
ลงทานหญ้า
ลุงถางหญ้า
ลุงถางหญ้า
โอเคครับ ต่อไปตีรนัย
ข้อที่หนึ่งน้องนอนเป ข้อที่สองน้ำท่วมนา ข้อที่สามที่ตักน้ำ
พี่เทน้ำทิ้ง
ข้อที่ มีเงินทะพี่เทน้ำ
เอาใหม่ เอาใหม่ ข้อที่สาม พี่เทน้ำทิ้ง
พี่เทน้ำทิ้ง ข้อที่สี่มีเงินเท่ากันข้อที่
อ่า อ่า
ห้าน้ำเต็มโอ่งข้อที่หกพ่อนอนเตียงข้อที่เจ็ดอาซื้อเตาไฟข้อที่แปดข้อที่แปดตักน้ำใส่ถังข้อที่เก้าจุดธูปเทียนข้อที่สิบลุลุงถามย่า
อ่า โอเคครับตีรนัย ต่อไปอมรินทร์ อมรินทร์ครับ อมรินทร์เปิดไมค์เปิดกล้องเร็ว เริ่มอ่านเลยครับ
ครับ
ครับ อ่านครับ
น้องนอนเปสองน้ำท่วมนาสามพี่เทน้ำทิ้งสี่มีเงินเท่ากันห้า
ห้า
น้ำเต็มอก
ตัก
ตักน้ำใส่ข้าวจุดธูปเทียน ทุเรียน ลุงถามย่า
โอเคครับอมรินทร์ต่อไปภูตะวัน
เหมือนแหละ น้องเนินเป น้ำท่วมนา ที่เทน้ำทิ้ง มีเงินเท่ากัน
น้ำเต็มโอ่ง
น้ำเต็มโอ่ง พ่อนอนเตียง อาซื้อเตาไฟ ตักน้ำใส่ถัง จุดธูปเทียน ลุงถางหญ้า
อ่าโอเคครับภูตะวัน ต่อไปภูกวิน
อ้าว ตรงนี้เราเราวิ่ง
เอา เริ่ม นะ เอาบรินี่ไหน บอก พูดเรา
อ่ะเริ่ม
หนึ่งอะไร เรา
หนึ่งน้องนอนเปล
สอง สองอะไร
สอง
สอง
อ่านว่าอะไรครับ
น้
น้ำท่วมนา
สามอะไร
สาม พี่เทน้ำทิ้ง
ำที่เท
สามลูก
น้ำทิ้ง
สี่
อ่า ข้อสี่ มีเงินเท่ากัน
นั่งดี
อ่านตามเร็ว มีเงินเท่ากันอ่าข้อที่ห้า
เก้า
น้ำเต็มโอ่ง
น้ำเต็มโอ่ง
อ่า ข้อที่หก
ข้อที่หกอะไร
เต็ม
เอาแม่
ข้อที่หก พ่อนอนเตียง
นอน
อ่านตาม อ่านตาม
ตามครู
ข้อที่หก พ่อนอนเตียง
อัน อัน
บ่อนอนเตียง
อ่า ข้อที่เจ็ด อาซื้อเตาไฟ
เว้าดี เว้าตาม
ตาซื้อเตา